สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมมาเล่นเกม Saber Showdown ทู นะครับ ภาคต่อของ Saber Showdown เกมที่ถ้าคุณได้ดูคลิปช่องผม พวกคุณก็น่าจะรู้จักกันนะครับ เป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยมากชอบเล่นทำคลิปสอนเล่นด้วย โอ้มากายเมื่อกี้เสียงอะไร มีเสียงกระตุก ตกใจเลย เกมนี้ผมไม่มีเอ่อดาบอะไรเลย โอเคอะ ที ดี เอ็ม อ๋อ เกมนี้มันเล่นเป็นทีมเหรอ อ๋อ โอเค น่าสนใจดี มาลองดูสิ อ๋อ ไม่ดูไม่ได้ดูว่าใคร <laughs> แบบ เค โอ เยอะ เค โอ น้อย ไอ้เขียวๆนี้ผมเดาว่าเป็นทีมผมใช่ไหม โอเค โอ้โห ทีมผมลุมคนนั้นเลยอ่ะ น่าสงสารเอื้อ อ่ะ ตายกันอ้า ขอใหม่อีกรอบ อันนี้ผมใช้ อ๋อ โอเค ฟอร์มเหลืองอยู่ ลืมเช็คเลยไม่ได้กดอะไร loadout ผมเลย โอ้เฮ้ย ผมสังเกตอย่างหนึ่ง ผมรู้สึกเกมนี้ผมก็ lag เพราะผมมีปัญหา lag ใน Saber Showdown ภาคแรกอะ ถึงไม่ค่อยได้เล่นช่วงนี้ แล้วเมาส์ผมเนี่ย ผมกดมันเหมือนมัน lag ช้ามาก มันมี delay หน่อย แล้วผมก็ยังมีปัญหา lag เดี๋ยวผมขอเช็ค หน่อยนะว่าผม lag จริงไหมหรือว่าแค่ในหัวผม อุ้ยไม่ใช่นี้ โอเค เจ็ดสิบ ping ใช่ ปกติผมจะเล่น เอ่อ เกมโดยโดยรวมนะ ถ้าไม่ใช่เกม Saber Showdown จะอยู่ประมาณ สามสิบสี่ มี lag นิดหนึ่งแต่ไม่มาก อ่า แปลกดีเหมือนกัน แล้วทีมเดียวกันมันตีโดนกันไหมเนี่ย สงสัยจัง อาจจะแบบบล็อก โดนกัน โอเค อ่ะ อ้าวเฮ้ย พวกเดียวกัน <laughs> มา เอาเฮ้ย คนนี้เขาไม่มีดาบแล้วเหรอ ฟันเลย โอ้ย ฟันเพื่อน อ่ะ คนนั้นเขามี Black Saber ปล่อยให้เขาสู้คนนู้นแล้วกัน โอเค ผมรู้สึกทีมผมได้เปรียบ โอ้โห ได้เปรียบชัดเจนเลย เพราะมีคนมี double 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 โหดจริง อ้าว คนนั้นเขาลืมชักดาบ มา โอเค Saber Showdown ภาคสองมันก็คล้ายๆภาคแรก แค่มันเป็นแบบโหมด สู้กันเก็บแต้มอย่างนี้ แทนที่จะเป็น Free for all ผม ผมเดาว่าเลือกกดดวลไม่ได้ใช่ไหม เมื่อกี้ผมลองกดดวลแล้วไม่ มันไม่ขึ้น หรือว่าผมอาจจะกดไม่เป๊ะ อ้าว จบ อ่า โอเค มันมีโหมด เอ่อ Free for all ให้เลือกเหมือนกัน เอื้อ โอเค นึงนะ นี่คงเป็นด่านชายหาด ทัวร์นาเมนต์เหรอโอ้ น่าสนใจน่าสนใจ อะ โอ้ my god ทัวร์นาเมนต์อันแรกของผมผมสู้คนนี้เลยเหรอ ฮะ โอ้ วู้ มา ผมก็ยังพอเล่นเกมนี้เป็นอยู่ วู้ เกือบไปแล้วเจอ double double เลย double double staff เอ่ออ้าว อ้าวทัวร์นาเมนต์ไม่ใช่แบบมันเข้าแบบหนึ่งหนึ่งอย่างนี้เหรอมันคืออะไร สู้แล้วก็ เกิดใหม่เรื่อยๆอ้าวมันแล้วมันคืออะไรทัวร์นาเมนต์แค่จะเก็บแต้มอ่ะ ผมก็คิดว่าแบบจะเข้าทีละรอบทีละแมตช์ อ้าวดวลกันอีกรอบไหม โอ้ยคุณจะหนีไปไหนอ่ะ เจอโยดาแทน โอ้ฮะโอ้วัดเขาตบผมโดน <laughs> ปิง <laughs> บอกแล้วมันมีปิงนิดหน่อย โอเค โหมดทัวร์นาเมนต์อ้าวแล้วผมเข้าไป อ๋อโอเคคราวนี้เป็นการดวลแล้วเมื่อกี้แค่แบบรอแมตช์อื่นชนะมั้งแล้วมันสู้กันได้เรื่อยๆ วู้ จี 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 อ่ะคนต่อไปคือใคร มาสู้ผมเบคอน ผมจะ ประมาทคุณไม่ได้คุณอาจจะเป็นสเมิร์ฟแอบเข้ามาก็ได้ โอ้โหเขาฟันหัวผมขาดเลย จี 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 อ่ะ back เค โอ อ่ะเมื่อกี้โดนหลังเหรอ อ่ะ งงแต่ก็สม สมควรแล้วผมแล้วก็ไม่ค่อยป้องกันหลังไม่ค่อยป้องกันข้าง บางครั้งมันก็โดนอย่างนั้นแหละพวกเราจะต้องระวัง ให้ดีๆอ่าโอเคลองทัวร์นาเมนต์อีกรอบดูสิสนุกดีเหมือนกันเล่นแบบทัวร์นาเมนต์แบบนี้ อ่า สวัสดีจ้า เขาจะทำอะไร คิดว่าเขาจะ disarm ผม โอ้ผมต้องหันแบบเยอะๆเลยโอ้แล้วมันก็เว้นหัวผมอีกโอ้ <laughs> ผมเว้นหัวง่ายด้วยโอ้โห เพราะนั้นเขาพยายามจะตีโดนหลังแน่นอนเลย จากลักษณะ อ่า โอ้โห โดน back อีกแล้ว หกสิบหก บี พี คืออะไร damage เหรอ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ผมขอดู loadout เกมนี้หน่อยที่เป็นยังไง อ๋อ โอเค มันมีอันนี้คือสไตล์ของดาบ แล้วมันมีเหมือน เอ่อ อะไรที่จับอะคิ้วของดาบภาษาไทยผมไม่มั่นใจ ว่ามันแปลว่าอะไร อ้าว คนนี้คือแชมป์ ผมมาดวลแชมป์เหรอ rematch โอ้ จี จี รอบนี้เสมอ แล้วคนนี้ป่ะเหรอแค่เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นหัวเบคอน ผมไม่ค่อยมั่นใจ อ่า อ๋ออ๋อ ผมโดนหลังเขา จี จี จบเร็วไปกว่าที่คิด โอ้โห เสียงเพลงนี่มันคือเพลง ไม่ใช่เพลง Star Wars นั่นแหละเพลงอะไรไม่รู้ หวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ อ๋อ แป๊บนึง แล้วคนคู่สุดท้ายที่ต้องสู้อยู่ไหนเนี่ย มันดูยังไงเนี่ยว่ามันเหลือกี่คู่ อันนี้เหรอ ไปไม่ได้ ใจเย็น ผม ผมแหลกจริงเมื่อกี้ผมตีเขาอยู่ห่างขนาดนั้นก็ยังโดน อ๋อ อ่ามาโยดา ไหนมามันแหลกจริง ผมไม่รู้ว่าผมแหลกคนเดียวเหรอโยดา แหลกด้วย จีจี กิโลผมพันสองเก้าแปดแล้วอ้าวดีจังอ้าผมชนะทัวร์นาเมนต์รอบสองโอเค แปลกดีเหมือนกันผมไม่อยากเออผม แป๊บนึงมันคลิกมันคลิกออกคลิกมันมันคลิกเมาส์ออกกะกะคลิกเมาส์ออกยังไง ฆ่าตัวตายก่อนแล้วกัน Free for all โอเค อ้าผม เพราะผมมันเป็นอย่างนั้นยังไง อ่าโอเคผมขอเช็คดูหน่อยอ่านี่คือการเลือกฟอร์มแล้วก็เลือกดาบใช่ไหมประเภทของดาบ ผมต้องมานั่งปลดล็อกโอ้โหเก็บแต้มใหม่อีกรอบ อันนี้ดูไม่ออกว่าใครเก่งไม่เก่งผมก็สู้มั่วไปเลย <laughs> ไม่เหมือน Saber Showdown ภาคแรกถ้าเห็นใครแบบ มีคิว น้อยผมไม่ค่อยอยากจะสู้เพราะเขามันไม่ค่อยยุติธรรม อ่ะอันนี้ก็คือโหมด Saber Showdown ภาคแรกใช่ไหมผมเดาผมน่าจะท้าดวลได้ อ่ะ วู้ อ๋อ สมแล้วที่เป็นโยดากระโดดบ่อย พี ที อ๋อผมขอโทษผมไม่ได้พิมพ์เอ่อไม่ได้ตั้งใจตั้งใจพิมพ์ Caps Lock โอ้ คนนี้คืออดีตแชมป์เออเออเออโอ้ back ผมโดน back ได้ไงเมื่อกี้ งงจริงเลยสงสัยดาบเขาโค้งดีมาก แป๊บนึงมันมีอีกอย่างที่ผมลืมเช็คนี่ ผมเปลี่ยน skin ตัวเองยังไงอ่ะเหมือน อ๋อในอันนี้มันเปลี่ยน skin ไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อมีให้ skip skip tournament ได้ด้วยเหรอ Damage Indicator อ๋อแป๊บนึงอันนี้น่าสนใจดีผมสามารถเห็นได้เหรอว่าใครทำ damage เยอะน้อยเท่าไหร่ ไหนขอดูหน่อยสิ อ่ะ ดูผมหน่อย อ๋อโอเคมันมีบอก <laughs> อ่านไม่ทัน น่าสนใจดีลองเปิดไว้ดูสิผมก็สงสัยจังเลยว่าแต่ละครั้งที่ผมตีหรือโดนตี มัน damage เท่าไหร่บ้าง จริงๆอันนี้เขาน่าจะอัปเดตใน Saber Showdown ภาคหนึ่ง เฮ้ยหรือว่าเพราะว่ามันมี Saber Showdown ภาคสองแล้วเขาจะไม่อัปเดตภาคหนึ่งกัน อ่าโอเค โยดาเขาสันติ อ้าวโยดาตาย อ่าคนนี้มาแก้แค้นผม จริงๆผมก็แก้แค้นเขานะเพราะเขาเป็นคนฆ่าผมล่าสุด เออ วู้สวยงาม โอ้เมื่อกี้ damage ทำเยอะมาก เอาบล็อกอย่างเดียวแหละอ้าว อันนี้มัน damage มันไม่ได้ stack โอเค สวัสดีจ้าโยดา ผมจะฮ้องหน่อยฮ้อง <laughs> ผมเป็นนก แค่หน้าตาไม่เหมือนนกตอนนี้หน้าตาผมเป็นเอ่อ ทนายหรือว่าคนทำบัญชีอะไรสักอย่างตอนนี้เสื้อผ้าผม โอเคผมอยากหาคนที่มีอาวุธดีๆหน่อยเพราะผมอยากสู้คนอาวุธ โหดๆหรือหรืออ๋อนั่นไง Black Saber มา จริงๆเกมนี้มันทำเอ่อไอที่เห็น damage ได้ก็ดีนะแต่ มันน่าจะเปลี่ยนสีหน่อยผมรู้สึกว่าผมดูไม่ออกว่า เลขอันไหน <laughs> ที่มันเป็น damage ที่ผมทำกับ damage ที่ผมโดน โดยเฉพาะตอนสู้ชุลมุนแต่มันก็มีดีเหมือนกันที่มีแบบนี้แค่อาจจะต้องเปลี่ยนสีให้มันดูโดดเด่นหน่อย ไม่อย่าข้ามผู้เล่นใหม่ไอพี โยดาเจ้าโหดมาก อ่า จี จี เอาแป๊บนึงผมจะพูด จี จี แต่ผมกำลังจะตาย ฮะไอ โยน มาเฉยเลย อ้าวคนที่ผมสู้ตายเฉยเลย แป๊บนึงจะพิมพ์ จี จี อ่ะพิมพ์ จี จี ให้ละ มา ดวลกันไหม โอเคไม่ดวล <laughs> โอ้ระวังหลัง โอเคโอ้ฮะ ผมผมโดนผีตบ <laughs> โดนผีตบเฉยเลย โอ้ คนนี้อ้าวผมได้แบ็คคิวอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้จริงๆผมเหมือนเขาหันหน้าใส่ผมนะเออผมมองผิด ใส่ผม เล่นเกมนี้ไม่ชำนาญเหมือนสมัยก่อนละ โอเคโอเคมันมีแหลกจริงๆเพราะเมื่อกี้เขาตก ตกได้ยังไงก็ไม่รู้ มา ขอหาคู่ต่อสู้ตรงจุดใหม่หน่อย มีใครแอบอยู่ตรงภูเขานู้นน่ะ ขอไปเจอหน่อยสิ อ้า โอ้ไม่นะ ระวังผู้เล่นใหม่อ้าว my god เจ้า โหดอำมหิต แก้แค้นให้ผู้เล่นใหม่ละ จริงๆเผลอๆคนนั้นก็เป็นผู้เล่นใหม่ <laughs> ดูจาก skin มันดูไม่ออกอ่ะ อ่า โอ้ คนนี้ดาบดาบสวย มันเป็นดาบเหมือนในเกมเออสวทอเลยอ่ะไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้จักเกมนั้นไหม skin เขาก็สวยอย่างกับมาจากหนัง The Matrix อ้าว โยดา <laughs> มาแอบแทงหลังผมเหรอผมคิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกัน อ้าวคนชุดสวยตายละ ไอ พี อ๋อคนนี้เขาก็มีดาบเอ่อเลเซอร์ อ๋อเฮ้ย คุณคุณภาษาเอ่อญี่ปุ่นเปล่าไม่มั่นใจ Has no life ชื่อเขาเท่มาก เฮ้ย Black Saber ไม่ โดนกันมา Has no life โอ้โห เขาฟันเลยล่ะ โอเค เขามีแค่ skin สวยแต่อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกัน <laughs> ขอโทษด้วย จี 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 โอ้ไม่นะ ผมกำลังจะโดนเอือก โยดาหักหลังผม ต้องมาทำปุ่มใหม่ เพราะว่าผมไม่มีปุ่มสำหรับพวกพลังอะไรตอนนี้ ปกติผมจะแบบปุ่มกด F ผลัก R ดึงอะไรอย่างนี้ ได้ สันติในยุคเรา ที่ในยุคเรา ขอดูหน่อยสิว่า อ่ะอ่ะโอเคเขาเขาไม่รอด อ่ะอีก อ่ะ <laughs> เอาเฮ้ยมันมีใครตกมาจากท้องฟ้า มันเป็นจุดเกิดแล้วเนี่ย การตกแบบท้องฟ้าอย่าง อ่าอ๋อพอบล็อกได้มันจะขึ้นว่าบล็อกโอเค ก็ดีเหมือนกัน มา สนุกดีเกมนี้สนุกดีผมเลือกไม่ได้ <laughs> มันเอาเมาส์ออกยังไงตอนอยู่ในเกมเนี่ยอ้าวผมไม่ได้ตั้งใจจะตีคุณขอโทษที ผมจะกดเลือก ผมทำปุ่ม อะไรไม่รู้ โอ้ โอ้อ่าจบแค่นี้ก่อนดีกว่า สนุกดีเหมือนกันเกมนี้น่าสนใจมากภาคสอง ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนเล่นแต่ในอนาคตอาจจะมี หวังว่าคนดูผมถ้าชอบเกมนี้ก็ลองมาเล่นด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์มาได้ด้วยนะในวิดีโอว่าอยากให้ผมเล่นอะไรเพิ่ม บ๊ายบาย